กระดาษอย่างเดียวโอเค แต่เป็นกระดาษที่ใส่ยาดมมาด้วยเดี๋ยวไม่ความว่าอะไร
เย็นเย็นเย็น
เย็นๆเหมือนรู้อายุ
ไม่ใช่เขาไม่ได้ตั้งใจสั่งให้คุณพี่ก้องเนี่ย เขาเหน็บตรงที่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ต้องบอกแม่แม่นิดนึงเอ่อตัวหนูเล่นอะไรไปสองแง่สามแง่แม่แม่พ่อพ่ออย่าคิดมากนะคะเพราะว่า
ครับ
อายุหนูเนี่ยก็เกือบเลขสามแล้วนะคะคือถ้าหนูเนี่ย เดี๋ยวขอโทษนะ ขอโทษนะ มือกลองไปอึดอัดมาจากไหนนะ
มันไม่ได้ตี มันไม่ได้ตีนาน
อยากอยากให้กล้องถ่ายอยากให้กล้องถ่ายมีคนที่บ้านดูอยู่
อ๋อเหรอ
เออ
มันก็เลยตีตลอด
เออมันติดตลอด
อ๋อ
คนที่บ้านดูมันอยู่
อ๋อ
ปกติคนที่บ้านมันก็มาเล่นกีตาร์นี่แหละ
แล้ว แล้ว
วันนี้เปื่อย
เออ
เอาถ่ายให้หน่อยถ่ายกล้องให้หน่อยถ่ายนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น่ารัก
ไม่ได้ซื้อพื้นที่มาขนาดนี้นะ
รอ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 
เออ
เดี๋ยวเรามีเพลงสนุกสนุกต่ออยากฟังเพลงสนุกสนุกต่อไหมคะ อยากฟังเอาขอขอข้างล่างยกแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วัยรุ่นทั้งนั้นเลยตรงนี้วัยรุ่นทั้งนั้นเลย
กับอายุคนตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปี น้องอายุจังน้องเอ๋ยสามสิบทำไมยังสวย อย่าเป็นอย่าตึงตังน้องเอ๋ยขาวจังละขาวดัง ทำเธอมาเห็นจะมาเนี่ยด้วย
ป้าป่วยยังมองตาแป๋ว
เอาพร้อมกันโทรไปจะเชื่อแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังเจ้า
เฮ้ยแป๋ว
จะเจ้าจะชนะดี
โอ้แม่บอกเช้าเนื้ออันละน้องเอ๋ยป้าปัดเอาเบอร์ตอนแปดสิบ โถแม่แก้มแปดสิบ สี่เก้าจุดสิบยังสวย
สามสิบ
กินเยอะไปนะ
อะโถไปว่า
จะเชื่อแม่บุญเหลืออายุมากแล้
แล้ว
ว สามสิบยังแจ๋ว
เดียว
แจ๋วจะจนหน้า
เรือสั่นแล้วน้องเอ๋ยป้าปัดเอาเบอร์ตอน ห้าสิบ
โอ้โห
โถแม่แก้มยี่สิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ด เสียงสวย ตักไป เฮียไก่สวยตลอดด้วยนะ ตั้งแต่เราเป็นสาวแต่ชายหาผู้ชายถูกใจไม่มี
จริงเหร
เมื่อคืนฝันดีน่าตบและฝันฝันนะว่าพบผู้ชายยอดดี
ยังไงล่ะยังไง
พาไปเที่ยวดูหนัง
แล้วพาไปไหน
พาไปเดินดูสี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนและเด็ดดอกลำดวนและส่งให้ดูสี
เสียบแล้วไง
เสียบหูให้ตั้งหลายหนและเสียบเสียบ ตั้งหลายหลายที ตกใจแล้วตื่นมาเสียดีว่าไง
โอ้โหคนเสียดายเยอะเลย
เฮ้ย ดีมากลูก
โอ้โห
ตีห้าแล้วไม่ถึงก็ชวนคิดทบทวนเรื่องวานเป็นสติ ผู้ชาย อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ถ้าตะกี้ขอไปรอบ
อาชา คือเธอ คือเธอไหน ชอบตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหน
ไม่ได้ชอบที่พูดชื่อหรอกแต่ชอบที่ไถโน้ตได้ด้วยอ่ะ คือเธอ อะไรไหน กระซิบกระซิบน่ารักน่าเอ พี่มาหอดอ้อซอ
เฮ้ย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 
ทำสนองมากมี ฝันว่าคิดอยู่วันวันไปถูกลวนลามจะแก้ผ้า
ว้าย
โอ้ย
ความคิดต้องไม่หยุดลงนะให้เขาจับให้เขาปักเฮ้ยเขาจับช่วงนี้
ไอ้นี่จับสะใจตลอด
ตกใจแล้วตื่นมาเสียนี่แม่
เดี๋ยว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  รู้ได้รู้ได้ไงว่าเขาเสียดาย นี่คิดแทนเขาตลอดเลย นี่ไม่ได้เสียดายเลยนะ
ทำไม
รู้สึกว่าคุ้มชีวิตช่วงปลายจริง รู้สึกรู้สึกว่าเอาวะเฮ้ย
ใช่อายุเยอะแล้วไง
ได้แค่ลูบหัวลูบหาง
อะไรอะไรก็ได้ตอนเนี้ย
พวกของตมตอมอย่างเขา
โอ๊ย
เอ๊ะ
ฮะ
แก้ตัวไปลูกไป
พูดอย่างนี้ผมเสียหายนะ
ทำไมอ่ะ
ในหน้ากายที่ไม่มีอะไรปลอมสักอย่าง
เอ้ย เอ้ย
ไอ้เพราะไม่มีปลอมนี่แหละ เสียดาย แม่ เสียดายตาย จับจับจับนิ้ว คิดมาก
แล้วแล้วทำลายมากจับแค่นี้
ตีห้าเราไม่ถึงก็ ชวนคิดทบทวนเรื่องฝันนั้นทันที ผู้ชาย แก ฉันขอคุยกับผู้ชายคนนี้แป๊บนึงได้ปะ
ได้
นางถ่ายเสยตลอดว่ะ
เออ
วันที่พี่บอกให้กดสอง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 ใช่ไหม
ไม่กด นางส่อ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 งอย่างเดียวเลย ว่าอะไรนะคะ ถ่ายส่งใน YouTube
อ๋อ
แก้ตัวเนาะ
เดี๋ยวใน YouTube มีข้อจำกัดด้วยว่าถ้าไม่ถ่ายช้อนอัพไม่ได้ใช่ไหม อ่ะ ต้องช้อนด้วย
ใช่ต้องช้อน อะไรจ๊ะนี่หาจับเล็บเราไปทั่วเลยนะ
จะจับมือแกจับเล็บป้าเลยเหรอ
อ้าวเดี๋ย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 ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นอะไรแม่
ฉันเจอเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
ทำไม
พี่ตานีพี่ตานี
น้องน้อง
เชื่อพี่ลูกดีแล้ว คุ้มค่าลูกเอ้ย เราเกิดเป็นผู้ชายแล้วใช่ไหม ถ้าเราใช้ชีวิตแบบผู้ชายทั้งหมดไม่สนุกหรอก จริงไหมถูกต้องไหม
เดี๋ยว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 
อะไร
ลักษณะที่แกกำลังบอกน้องอยู่แต่ไอคนที่คิดตามคือไอ้นี่ จะเริ่มเมื่อไหร่ดีวะ
ไม่ต้องให้มันแล้ว
อะไรนะ
ให้เป็นผู้ชายนี่แหละ
เขาเป็นผู้ชายถูกแล้วไง ในตัวเขาไม่มีอะไรปลอมเขายืนยันแล้ว
ใช่
จิตใจของเขาก็ไม่มีทางปลอมไปด้วย
ถูกต้อง
พี่จะมามุก
ไม่มันมันเข้าเรื่องดีให้แล้วแต่ว่าหน้าตามันไม่ค่อยมองคนในแง่ดี
อ๋อ
ผู้ชาย อะไรน่าเย็นกระซิกกระซิกน่ารักน่าเต พี่ก็ออดอ้อนน้อง ทำกันออกมากมี ฟังว่าคิดอยู่ว่างๆเฮ้ยถ้าถูกลวนลามจะขึ้นคอมทันที
เฮ้ย
ว่าคิดหยุดลงปั๊บถ้าถูกจับถ้าปุบปับเฮ้ยเขาจับช่วงนี้เลย ตั้งใจแล้วเกิดมาเสียนี่ เธอ
เสียดายจัง
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
อาสุรพลสุรชัย
เออ เออเออเออ
ขอเอาอีกทีนะเงียบๆแล้วฟังเลยนะ
เสียดายจัง
เฮ้ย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  อุบะ
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร
เอาโดดมาโดดมาโดดมา
ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร
เฮ้ย เอาใครไปรุ่นโดดหน่อยเร็ว
ไม่รู้ว่าโลกความจริงของเรานั้นเป็นอย่างไร
น่ารักน่ารักน่ารักว่าไง
สิ่งที่สำคัญที่สุด
ที่สุดที่สุดนะ
ก็อาจไม่สำคัญเท่าไหร่
สู้หน่อยสู้หน่อยเฮ้ย
เพราะวันที่เราได้เจอได้คุยได้อยู่ใกล้กัน
ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ลื ไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้มันวันสุดท้าย
ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จัก
แต่แค่รู้ว่ารักก็พอใจแต่แค่คำว่า
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักแต่รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
ปล่อยใจให้ล่องลอยไป ก็ปล่อยตัวให้ทำตามใจ ปล่อยมันให้คิดไปเองไม่ต้องคาดหวังอะไร ไม่มีที่เรียกว่าผิด ถ้าเราไม่คิดอะไร ให้เธอได้ทำทุกสิ่งที่เธอต้องการสักวัน
ให้เธอได้รักที่กว้างใหญ่ ลืมกันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้มันวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จักว่า
ไม่รู้จัก
แต่แค่รู้ว่ารักก็พอใจแต่แค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักแต่รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จัก
แต่แค่รู้ว่ารักก็พอใจแต่แค่คำว่า แต่รักเราก็ไม่ แค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว อีกรอบหนึ่งมาว่าไง
ยินดีที่ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
แค่รู้ว่ารักก็พอใจ
แค่คำว่าไม่รู้จักว่าไม่รู้จัก
แต่รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว เพลงนี้ขอแบบนักร้องสองคน แดนเซอร์ตรงกลางเลย ตบมือ
ผมแดนเซอร์อีกแล้วเหรอ
โชว์น้องเด็กโชว์น้องเด็ก
โอปป้ากังนัมสไตล์
เยี่ยมมาก
พี่ดวลกับผมไหม
ใครร้องได้ใครร้องได้ ตอนเด็กขึ้นมาซาบาโนริเน
여자
거기에 사랑 여자
여자
거기에
저는 그대를 여자 아무도
여자 그 여자 난 따라해
뜨거운 내
따라해
분위기가 나도 이리
따라해
흑집에 내 유라는 똥이다
따라해 그런 사랑해 아름다워 사랑스러워 그래 너 Hey 그만해 너 Hey 아름다워 사랑스러워 그래 너 Hey 그만해 너 Hey party party. 오빠 깜짝
โอปากันน้ำตา
Hey hey 깜짝 One, two, three, four. Hey sexy lady.
โอ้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 
오빠 깜짝 Hey sexy lady.
โอ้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 เฮ้เฮ้เฮ้
ย้อนนะ
거기 기타고 그래나 이름이
ย้อนนะ
거기
มันร้องอะไรวะย้อนนะ เฮ้ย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  เยี่ยมมาก ดังดังมาก ดีมากร้องได้กันหมด
너
아름다워 사랑스러워 그래 너 Hey Hey
โอ้โห
ช่วยกันจบไป เฮ้ยเต้นเหรอ One two three four. Sexy lady. Oh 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 โอ้ปากกาน้ำใจ Hey sexy lady. Oh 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 โอ้ปากกาน้ำใจ Hey sexy lady. Oh oh oh
โอ้
น้ำใจ Hey sexy lady. Oh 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 โอ้ปากกาน้ำใจ
ขอเสียงปรบมือกับซานิและคชาด้วย ผมพูดตรงนะ
ครับ
ถ้าไม่ใช่งาน True Move H สาม G Plus เราไม่น่าด้านทำกันขนาดนี้นะครับ
นี่เพื่อนนาย
เราทำเพื่ออะไรครับคชาครับ
ทำเพื่อเงินล้วนๆไอ้ทำทำเพื่อทรูโม
ขอบคุณมากเอ้ย ถูกต้อง
เพื่อนายของเราเพื่องานของเรา
ครับผม ครับผม
เพื่อค่ายของเรา
เย้ เดี๋ยว นี่มันลัทธิอะไรสักอย่าง
ไม่ใช่
เออเอาละครับหน้าซานีและคชานะครับวันนี้มาร้อง เต็มที่เต้นเต็มที่ถูกใจไหมครับ ถูกใจปรบมือดังๆหน่อยสิครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้มาแค่นี้คชาเองก็เพลงใหม่มาฝาก
ครับ
ชื่อเพลงบ่ายสองก็ฝากสักนิดนึงบ่ายสอง
ผมฝากเพลงบ่ายสองไว้ด้วยแล้วกันนะครับดาวน์โหลดที่ไหนนะพี่เหนื่อยลืมเลย
เออกดสอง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 กดโทรออกบอกชื่อเพลงนะคะ
พี่กดแล้วใช่ไหม
หรือว่าเข้าไป ดับเบิลยู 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 ก็ได้นะคะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ทรูมิวสิกดอทคอมครับผม
ใช่แล้ว
ยังไงก็ขอฝากเพลงของพวกเรา ไว้ด้วยแล้วกัน
เออเหนื่อยเหนื่อยให้น้องอยู่ในใจแล้วยังเหนื่อยเลยอ่ะ
ชอบใช้คำว่าพวกเรานี่แหละ
ใช่ ดาวน์โหลดเพลงของเรา ด้วยละกัน แบบน้องให้น้องพักก่อนแกน้องเหนื่อยมากนะเมื่อกี้
คิดนิดหนึ่ง น้องเขาเนี่ยไม่ใช่แค่เหนื่อยกลางคืนนะตอนเช้าเขาตื่นขึ้นมาเขาก็เจ็บด้วยนะ
เจ็บอะไร
เขาเจ็บทุกเช้า
ขอบคุณมากค่ะเจ็บทุกเช้านะคะดาวน์โหลดได้ที่
เดี๋ยว
ดาวน์โหลดได้ที่สอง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 กดโทรออกของชื่อเพลงเหมือนกันอะไรนะคะเจ็บอะไร
เออใช่จะถามอยู่เหมือนกันว่าเจ็บอะไร
ไม่น่าถาม เมื่อคืนโจทย์อยู่ที่เดียวกันในห้องแล้วตอนเช้าโจทย์ไม่อยู่แล้วเจ็บทิ้งความเจ็บไว้
โจทย์ตายเฮ้ย ในเรื่องไง
คชา
ครับ
ในเรื่องที่ตายเหรอคชาไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ คนละอันกันไม่ใช่
เอาก็เห็นบอกโดดเข้าหลบเพลงของเรา
สองเพลงสองเพลงไปดาวน์โหลดกันด้วย
โอเค
ครับ
นะคะแล้วก็
อ่าแต่ว่าตอนนี้
อะไรยังไงยังไงเล่นเกมได้เลย
ทีนี้เล่นเกมกันดีกว่าครับเรามีผู้โชคดีนะครับจาก True Move H สาม จี Plus คนที่มาดูงานนี่แหละขึ้นมาบนเวทีสามคนม
ครับผม
มาเล
า
ย